ค่ะเป็นไงบ้างคะ
ทริปนี้เป็นเป็นยังไงบ้าง
โอเคค่ะ ไปกับเพื่อนๆทุกคนค่ะ
อ่าใช่
ได้พักผ่อนสุดๆเลยใช่ไหมครับพี่อ้ำ
จริงๆเหนื่อยมากค่ะ เพราะว่าอ้ำอะเดินชมเมืองตลอดเลยอะค่ะ
กิจกรรมเยอะมากพี่อ้ำแบบ
อ้ำเหนื่อยมากค่ะ อ้ำต้องตื่นเช้าแล้วก็ ออกไป ก็จะแต่งตัวเนอะผู้หญิงก็จะแต่งตัวแล้วก็จะออกไปข้างนอก
อ่า มีบางที่พี่อั้มไม่ได้เดินนะครับพี่อั้มขี่หลัง
ขี่ทุกคนค่ะค่ะไม่ใช่แค่คน
<laughs>
ยกเว้นผู้หญิงไม่ได้ขี่
อ๋อ
แต่มีชอบคนชอบ concentrate อะไรอย่างเงี้ยไปโฟกัสกับบางคนเงี้ย
อ๋อ ช็อตนั้นมัน มันด
นิวี
อ๋อ
นิว
ก็แล้วยังไงดีล่ะครับพี่อ้ำ
คือคือทริปนั้นเป็นทริปคนโสดจริงไหมคะพี่อ้ำ
จริงหรือเปล่า
มีใครโสดไหมอะ
พี่แหวนไม่โสด
เออพี่แบบ
อ๋อแต่เขาแซวว่าส่วนใหญ่โสด
อ้าวโสดส่วนใหญ่ที่คนโสดค่ะ
เออ
แล้วพี่อ้ำ
โสดสิคะโสดจริงๆโสดจริงๆเลย
เออ
เออ
แต่หลายคนก็จับตามองกับ
หลายคนไปโฟกัสที่ที่
ก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้วไม่รู้ว่าทุกคนเคยเห็นหรือเปล่าเคยไปเที่ยวมาลดีฟด้วยกันเคยไปญี่ปุ่นด้วยกันสกีด้วยกันหลายปีที่แล้วแปดเก้าปีที่แล้วก็ ไปกันบ่อยแล้วค่ะแล้วเขาก็รู้จักกับเอ่อคนที่อ้ำคุยเมื่อก่อนทุกหลายหลายคน
แต่กลับมารอบนี้คน concentrate เยอะไปหน่อย ถูกไหม
กับ moment
เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอ้ำไม่มีใครด้วย
เออ
พี่พี่อ้ำได้คุยกับกับกับทางไฮโซนินไหมครับหลังเป็นข่าวเพราะว่ามันเป็นไวรัลมากเลยพี่
ก็คุยกันที่นั่นนะคะ
อืม
อ่ะ
คือเราไม่ได้คุยไม่ได้โทรคุยกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมันมี
อาจจะเป็นด้วย moment อะไรเงี้ยค่ะพี่อ้ำแบบว่ามันดูน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ย
อ้ำน่ารักกับเพื่อนทุกคน
จะเชียร์ขึ้นไหมครับพี่อ้ำรอบนี้
ไม่ค่ะเป็นเพื่อนกันจริงๆนิว
อ๋อ
อ๋อโอเคครับขอโทษครับ
พี่ยุ้ยพี่ยุ้ยอ้ำไม่ชอบคนนี้เลยอ่ะ พี่ยุ้ยคะ
ไม่ถามแทนเพราะคนเชียร์เยอะแต่ว่าจริงๆพี่อ้ำ happy กับชีวิตโสดถูกต้องไหมครับพี่อ้ำ
คือตอนนี้ไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะอ้ำปิดกล้องสองวันแล้วก็ไปเที่ยวเลย
ค่ะ
ครับ
คือตอนนี้เป็นเวลาที่ผ่านมาได้พักผ่อนจริงๆเต็มที่สักทีแต่
ชาร์จแบต
ใช่หลังจากนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ที่ผ่านมาคืออ้ำไม่สบายแบบเป็นเดือนแล้วเป็นหวัด
แสดงว่าตอนนี้คือให้เวลาพักผ่อน
เป็นภูมิแพ้หนักมากเกือบทุกวันค่ะ
ให้เวลาตัวเองกับการพักผ่อน
กับการดูซีรีส์จีน
กับการอู้
เอ่อตอนแสดงว่าตอนนี้ติดแบบ
ร้อยกว่าตอนเหรอพี่อ้ำ
โอ้ย ดูจนปวดหลังนะคะ
ดูยาวเลยไหมคะมาราธอนเลยไหมคะ
อ้ำชอบมากตอนนี้อ้ำลงจากกำแพงเมืองจีนไม่ได้เลย
โอ้ย